สวัสดีครับ ทุเรียนก้านยาวสีนาค สีก็ค่อนข้างเหลืองเหมือนสีนาคเลยครับ นี่ก็เรามาปลูกต้นที่สี่ครับต้นที่หนึ่งก็ ก้านยาวทรงขวดก้านยาววัดศักดิ์ ก้านยาวสีสุวรรณ ต้นที่สี่ก็เป็น ก้านยาวสีนาคครับ ก็วิธี ปลูกก็เหมือนเดิมยกโคกให้เรียบร้อยแล้วก็ขุดหลุมอีกนิดนึง ก้านยาวสีนาค หลายคนบอกว่าการปลูกก้านยาวสีนาคนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าต้นอ่อนแอ สามารถติดโรคได้ง่ายปลูกก็โตช้า ทีนี้ก็เรามีวิธีแก้ปัญหาโดยการเสริมราก ด้วยเมล็ดของปีนี้ เพื่อ จะได้รากที่แข็งแรง เรามาปลูกกันเลยครับ นี่ก็ เรามาดูก้นถุงอีกแล้ว ถ้ารากคดก็เราพยายามตัดที่คด แต่ ไม่ค่อยคดเพราะว่าต้นนี้ ยังเล็กอยู่ครับ ไม่มี เล็กๆนิดๆไม่เป็นไร นี่ก็อีกวิธีหนึ่ง ที่เรา จะให้ ต้นที่ นี้จะได้สมบูรณ์เพราะเราเอาราก เมล็ด ในปีนี้ก็เพาะลงดินเลย เพื่อเป็นรากแก้วที่สมบูรณ์และ รากแก้วแท้ครับ ตั้งรวมๆประมาณนี้ครับ ความต้องการจะเอารากเท่าไรก็เพิ่มเติมได้เลยแต่ ผมจะใช้แค่2ขาครับ หลังจากนี้ก็เรามารดน้ำด้วย น้ำหมัก จุลินทรีย์ครับ น้ำหมักจุลินทรีย์เราหมักได้4 เดือนแล้วครับ ผสม EM เสร็จเรียบร้อยการปลูกต้น ทุเรียนก้านยาวสีนาคครับต้นที่หายาก ราคาก็ค่อนข้างแพงครับ ต้องสั่ง น้อยคนที่ปลูกก้านยาวสีนาคนี่ครับ ก้านยาวนี้เขาพัฒนาสูงสุดของประเทศไทยเลยครับ เนื้ออร่อยที่สุด บันดาลของก้านยาวครับ สวัสดีครับ เท่านี้ก่อนครับ